สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับรับชมทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคลิปนี้จะพูดถึงเหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาทเน้นเฉพาะแบบที่ผมรับซื้อนะครับมีหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเริ่มศึกษาจากคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยนะครับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับสอบถามกันมาบ่อยๆแบบที่ผมรับซื้อนะครับอันนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับ นี่ ปีพ.ศ. 2550 นะครับในถุงเนี่ย ผมได้มาเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้แกะเช็คเลยนะครับมีน้องเขาส่งมาให้นะครับ2บาทสีเงินผลิตออกมา3ปีพ.ศ. คือปี 48 ปี 49 แล้วก็ปี 50 นะครับ ปีที่มีการซื้อขายกันบ่อยๆก็คือปี 50 นะครับแต่ว่า ถ้าใคร เหมือนกับว่า เจอสีเงินก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับเพราะว่าเผื่อว่าในอนาคตปี 48 49 อาจจะมีกระแสขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มีซื้อขายกันบ้างนะครับแต่ก็คือ หลักๆแล้วที่ผมเน้นรับซื้อจะเป็นปี 50 มากกว่านะครับเนี่ยได้มา300 เหรียญนะครับ ราคารับซื้อตอนนี้สีเงินปี 50 ผมซื้อเข้าเหรียญละ3.50 บาทถึง4บาทนะครับอันนี้คือแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับคือเหรียญแบบเนี้ยยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับดูจากปริมาณจำนวนที่ผมได้มานะครับการซื้อขายเหรียญในราคาหลักหน่วยนะครับ4บาท5บาทพวกเนี้ยจะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับทีละ50เหรียญทีละ100เหรียญนะครับถึงจะคุ้มค่าการจัดส่งนะครับ นี่นะครับก็คือปี 50 นะครับราคาที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันในกลุ่มนะครับก็จะอยู่ที่เหรียญละประมาณเหรียญ5บาทนะครับ5-6 บาทก็แล้วแต่ใครแล้วแต่ต้นทุนที่ใครได้มานะครับส่วนผมซื้อไม่เกิน4บาทขายออกอยู่ที่เหรียญละ5บาทตอนนี้นะครับอันนี้คือปี 50 นะครับแล้วปี 4849 ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ผมยังไม่ได้รับนะครับ <coughs> ปี 4849 ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ถึงจะรับซื้อนะครับอันนี้คือเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ2บาทผลิตออกมาจะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับปี 4849 จะรับซื้อแบบเป็นหลอดแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปี 4849 แบบที่เป็นเหรียญแบบเนี้ยคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน2บาทจะต้องอยู่ในหลอดแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 48 ปี 49 หรือว่าปี 50 นะครับปี 50 คือถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ซื้อนะครับ นะครับอันนี้สรุปให้นะครับ เหรียญ2บาท ที่ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นปี48หรือว่าปี49จะรับซื้อแบบที่เป็นหลอดแบบนี้นะครับออกจากกรมธนารักษ์100บาทนะครับราคาที่ผมรับซื้อตอนนี้เริ่มต้นที่หลอดละ200บาท นี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานจะมีราคาซื้อขายมากกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ พอเข้าใจนะครับ2บาทสีเงินแบบแรกที่รับซื้อก็คือปี48ปี49แต่ว่าจะต้องเป็นหลอดแบบนี้เท่านั้นนะครับอันนี้แบบแรกนะครับส่วนแบบที่2ก็คือแบบนี้นะครับ นี่นะครับปี50รับซื้อเหรียญละ3บาท50ถึง4บาทนะครับอันนี้คือแบบหาง่ายนะครับคราวนี้มาดูแบบหายากนะครับแบบหายากก็คือ2บาทสีเงินผิดพลาดจากการผลิตนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับผมมีตัวอย่างแค่เหรียญเดียวนะครับก็คือปีพ.ศ. 2557 ปกติ เหรียญ2บาทนะครับตั้งแต่ปี51ขึ้นไปจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ คือ2บาทปี50เนี่ยสีเงินจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพอเริ่มเป็นปี51นะครับอันนี้ก็ได้มาเมื่อวานยังไม่ได้แกะนะครับ เนี่ยปี51จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับตั้งแต่ปี51จนถึงปัจจุบันนะครับจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับแล้วก็เหรียญนี้ สีเงินปี57ใครเจอแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทปกติ ปี57จะต้องเป็นสีทองแบบนี้นะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับ นี่นะครับเพราะว่าเหรียญ2บาทสีทอง นะครับปี51ขึ้นไปจะเป็นสีทองหมดเลยแต่ว่าถ้าใครเจอปี51ขึ้นไปเป็นสีเงินแล้วแม่เหล็กดูดติดผมรับซื้อนะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมมีตัวอย่างแค่ปี57นะครับเนี่ยปี57สีเงินนะครับ2บาทสีเงินปี57แล้วก็แม่เหล็กดูดติด นี่นะครับแบบนี้นะครับดูดติดแรงๆแบบนี้รับซื้อ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญ2บาทที่ผมรับซื้อนะครับคือหลายๆท่านอาจจะ มือใหม่ดูคลิปเป็นครั้งแรกอาจจะฟังไม่ทันนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับดูคลิปอีกครั้งก็ได้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแบบที่รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นปี48 49รับซื้อแบบเป็นหลอดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปี50แบบนี้ก็รับนะครับสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้รับซื้อ3บาท50ถึง4บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญผิดเนื้อผิดพลาดจากการผลิต2บาทสีเงินตั้งแต่ปี51ขึ้นไปแล้วแม่เหล็กดูดติดแบบนี้รับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายถ่ายรูปถ่ายคลิปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับซื้อขายเหรียญกับเพจผมช่องผมไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับมีแบบที่รับซื้อสามารถส่งมาขายได้นะครับ